พี่ปลูกกะเพราแค่งานเดียว
ใช่
ขายได้วันละพัน
วันละพัน
พี่เดือนหนึ่งมี30วันก็ 30,000 นะ
ประมาณนั้นประมาณ 30,000
สวัสดีครับผมโมรานฮิโนต้าครับวันนี้อยู่กับฮิโนต้า The Hero Farmer ครับผมคุณรู้ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยผมอยู่ขอบกรุงเทพแล้วเป็นแหล่งพื้นที่เกษตรกรรมที่ใหญ่ด้วยนะสงสัยไหมว่าผักที่ท่านซื้อในห้างนะไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกะเพรานะผักหลายๆผักนะรู้ไหมครับว่าปลูกที่ไหนที่นี่ครับแล้วที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวตามผมไปครับเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับ The Hero Farmer ครับตามผมมาเลย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ผมตามหา The Hero Farmer ครับพี่วันนี้ครับ
ครับผม
ใช่พี่ตู้ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับเราเจอแล้วครับกับ The Hero Farmer นะครับของฮิโนต้านะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่
ตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนท์ครับผม
เดี๋ยวให้พี่ตู้แนะนำตัวอีกทีนึงแล้วกันครับ
สวัสดีครับผมชื่อตู้เป็นเกษตรกรชาวสวนที่ว่าพลิกตัวมาทำสวนเพื่อจะสร้างรายได้เพื่อว่าจะมาตอนแรกๆผมทำสวนมันเป็นอาชีพดั้งเดิมอ่ะเป็นพ่อแม่ทำมาแต่ถ้าแม่ทำมาก็พอทำเสร็จก็ขายพ่อค้าคนกลางมารับแต่ เกษตรกรหรือเกษตรอำเภอมาแนะนำให้ผมทำผัก GAP แล้วตลาดไทยได้มาส่งเสริมการที่ว่าเอาผักไปขายเอง
เดี๋ยวนะพี่เกิดที่นี่ไหมพี่
เกิดที่นี่ครับผม
เป็นคนดั้งเดิมที่นี่เลยพื้นเพคนนนทบุรีเลย
ดั้งเดิมครับ ครับผม
บางใหญ่
ครับผม
อาชีพเกษตรกร
ครับผม
ส่วนใหญ่บางใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแต่หมู่บ้านแต่ที่นี่ยังมีสวนผักเยอะเลย
เยอะครับผม
อ๋อตำบลบ้านใหม่นี่ได้ยินว่าเป็นแหล่งดงผักเลย
ใช่เป็นดงผักดงข้าวพวกอะไรเงี้ยเป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่
ก็คือยังมีคนที่พื้นเพอยู่นี้ยังรักษาอาชีพดั้งเดิมอยู่คือเป็นเกษตรกรแต่ท่านผู้ชมครับไม่ใช่เกษตรกรธรรมดานะครับเพราะวันนี้เนี่ยเกษตรกรที่นี่เนี่ยยกระดับตัวเองขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้พี่ตู้เนี่ยเล่าให้ฟังว่าที่นี่เราเป็นเกษตรแปลงใหญ่ด้วย
ครับผม ครับผมเป็น
กี่ปีแล้วครับพี่เกษตรแปลงใหญ่
นานมากแล้วน่าจะ 7-8 ปีแล้วนะ
เป็นแปลงใหญ่เนี่ยนะพี่
ครับผมแต่ตอนแรกก็มารวมกลุ่มกันธรรมดานี่แหละแล้วเกษตรก็มาแนะนำให้รวมกลุ่มกันให้ได้เยอะเพื่อจะอบรมความรู้เรื่องเกษตรปลอดภัย
อ๋ อก็คือทำ GAP
ใช่ใช่
มีมาตรฐาน
ใช่ใช่
ตอนแรกเราก็ปลูกปกติเนี่ยแหละแล้วก็มีพ่อค้าวิ่งเข้ามารับซื้อ
ปกติครับผม ใช่ใช่
แต่ตอนหลังเนี่ยเราเกิดการรวมกลุ่มกัน
ครับผม
ก็กลายเป็นเกษตรแปลงใหญ่ขึ้นมา
ครับผม
หลังจากที่ได้เกษตรแปลงใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเกษตรเขาก็มาช่วยเราอบรมแนะนำให้ความรู้
ใช่เพื่อว่าจะทำผักให้ปลอดภัยกับตัวเรากับคนกินแล้วก็สิ่งแวดล้อม แต่ผมทำไปแล้วก็ส่งพ่อค้าคนกลางเอาไปขายผักผมที่ทำไปก็ไม่มีค่าอะไรเลย
อ่ะ นี่แหละเรื่องนี้เป็นประเด็นเลยที่สำคัญเลยว่าทำไมต้องทำ GAP ด้วยในเมื่อก็ขายได้ราคาเท่ากัน
ถ้าก่อนใช่ไม่มีประโยชน์อะไรที่ทำแล้วผลผลิตทำ GP ใหม่ๆโรคแมลงรบกวนเยอะ
เรายังปรับตัวอยู่
ใช่ใช่แล้วบางคนก็ท้อถอยก็จะเลิกทำไปเองไปหันไปทำวิธีเดิมฉีดยาเหมือนเดิมพวกอะไรเหมือนเดิม
อ๋อแล้วจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนที่ยังให้พี่ยังทำต่อแล้วก็ยังมีวันนี้ได้เนี่ย
คือว่าเกษตรเขาหาตลาดไปตั้งขายตามห้างแต่ก็เป็นแบบเป็นช่วงๆ10 วัน 20วันนั่น
เป็นเหมือนอีเวนต์จัดเป็นอีเวนต์ เทศกาลไป
ก็ผมไปขายก็มองเห็นรายได้ดีเพราะว่า
อ๋อ
คนเมืองชอบผักปลอดภัย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ แล้วเอาผักไปประมาณสักอย่างละ5 โล 10 โลผมสามารถวันหนึ่งขายได้
ครับ
7-8 พัน
วันละไม่กี่กิโลเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่าประมาณ2
7-8 พัน
ขีดครึ่งผมจะขายประมาณ20 บาท
อ๋อก็คือ
แต่ต้องทำเป็นแพ็กเกจทำให้น่าสนใจอ่ะ ไปขายตามห้างนะ
ก็คือเราแบ่งเป็น
ใช่
เล็กๆแล้วก็ขายแบบ20 20 20
ใช่ใช่
แต่ว่า
ขายดี
ปริมาณมันไม่เยอะแต่ว่ามันได้ราคา
ใช่ใช่
แล้วเป็นยังไงต่อหลังจากตรงนั้นพี่
แล้วเกษตรได้มาสนับสนุนประมาณ10 วัน 7 วันก็เลิกบูธแต่ผักที่เหลือ
ก็คือเราผลิตเยอะกว่าที่เรา
ใช่ใช่
ได้ขาย
ก็ต้องมาส่งพ่อค้าคนกลางอีก ผักที่เหลือ
อ๋อ ก็กลายเป็นจากแพ็คละ20 บาทกลายเป็นโลละ20
เออ
บาท
ใช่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 
อ๋อ
จนไปเจอโครงการของเกษตรร่วมใจของตลาดไทยบอกว่าทำไมไม่เอาไปขายที่ตลาดของเขาเขาทำเป็นโซนผักปลอดภัย
อ๋อ แสดงว่าพี่เป็นเกษตรกรกลุ่มแรกๆที่เข้าไปเลย
ตอนแรก ของผักร่วมใจนะแต่ไอ้ผักธรรมดาเนี่ยเขาขายกันอยู่นมนานแล้วที่ตลาดไทย
ครับ อ๋อก็คือตอนนี้ตลาดไทยมีโซน
โซนผักปลอดภัยอยู่
ผักปลอดภัยอยู่เรียกว่าตลาดร่วมใจ
ใช่ใช่
ก็จะเป็นเกษตรกรเนี่ยที่ปลูกเอง
ใช่ใช่
แล้วก็มีมาตรฐาน GAP ด้วยแล้วก็เอาไปขาย
GP ใช่ ใช่ใช่
ขายยากไหมพี่ตรงนู้น
ทุกสิ่งทุกอย่างยากหมด
อืม
แต่ทำไปแล้วก็จะง่ายเองก็เหมือนผมทำสวนตอนแรกผมก็ทำไม่เป็นก็ยาก
อ่า
พอทำไปทำไปมันก็ง่ายขึ้นมันเหมือนชีวิต
อืม
ประจำวันอะไรที่เป็นแล้วคือง่ายหมด
คือเราเรียนรู้แล้ว
ใช่ใช่
เรามีประสบการณ์กับมันแล้วเราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้
ใช่ ใช่
โหสุดยอด
เราไปอยู่ตรงนั้นตลาดร่วมใจตรงนั้นเป็นพวกที่บริษัทที่เขาส่งนอก
ครับ
ขายห้างก็จะรู้ว่าผักของเราปลอดภัยเขาก็จะมาติดต่อเราเอง
อ่า อ่า คือมีพื้นที่ตลาดไทยเปิดพื้นที่ให้
ใช่ ใช่
สำหรับเกษตรกรที่มีใบ GAP มีมาตรฐานเอาไปขาย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
พอมีคนไปขายปุ๊บก็มีคนที่เขาสนใจ
ใช่
มาซื้อผักพี่
มาซื้อผัก
คนที่เขาต้องการผักปลอดภัยจริงๆมาหา
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปหาพ่อค้าเขาไม่รู้หรอกว่าไหน
ว่าใช่ว่าไหนฉีดยามาเว้นกี่วันปลอดภัยไหมอะไรไหมบางทีเขาไป
เพราะพ่อค้าเขาไม่ได้ขอใบ cer จากเรานี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขามาซื้อแล้วเขาต้องการใบ cer เขาสามารถขอจากพี่ได้
ใช่ขอจากผมได้แต่ก็ต้องรับผักผมเป็นประจำ
อ่า
ไม่ใช่มาขอแล้วไปผัก
ไปเอาผักคนอื่น
ข้างล่างเอามาสวมผมไม่ได้เพราะว่า
สวมไม่ได้
GP มันถ้าเจอสารเคมีจะย้อนกลับมาหาผม
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันตัวเราเองด้วย
ใช่ใช่
โอ้
ต้องทำสัญญาทำอะไรกันว่ารับผักของผมชนิดนี้ที่ผมให้ใบ GP ไป
ตอนนี้เท่าที่ผมสรุปเลยนะเท่าที่คุยกันแค่ตรงนี้นะครับหนึ่งเนี่ยเราเป็นเกษตรกรอยู่แล้วดั้งเดิม
ใช่ใช่
นะแล้วก็เริ่มมายกระดับด้วยการทำมาตรฐาน
ใช่ใช่
พอยกระดับเสร็จปุ๊บเราก็มีตลาดไปหาตลาดจุดที่ไปหาตลาดเนี่ยยากไหมพี่
ใช่ ไม่ใหม่คิดว่ายากแต่ มันไม่ยากหรอกเพราะไอ้ที่เราทำไม่เป็นเราก็นึกว่ายากหมดเนี่ยพอเราทำไปได้สักพักหนึ่งมันก็จะคล่องไปเอง
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยอะไรที่แบบเด่นๆพี่
จะเป็นพวกกะเพรา
กะเพราที่นี่มีลักษณะเด่นยังไงพี่
จะมีกลิ่นหอม
ปกติเราไปกินข้าวผัดกะเพราเราจะได้แต่กลิ่นซีอิ๊วดำ
ใช่แต่ถ้าเอากะเพรานี่ไปผัดจะได้กลิ่นหอมเลย
อ๋อนี่คือของดีของที่นี่เลย
ครับผม
แล้วปลูกยากไหมพี่กะเพราเนี่ยหวานๆได้ไหม
หวานได้ผมก็ใช้หวานบางแปลงผมใช้หวานแล้วผมพอว่ามันโตขึ้นมาได้ระดับนี้ผมถอนออกให้อยู่ห่างประมาณคืบหนึ่ง
อ๋อต้องเว้นระยะต้นด้วยแล้วตอนนี้กะเพราปลูกเยอะไหมพี่ของพี่เนี่ย
ใช่ใช่ ผมปลูกอยู่3ร่อง3ร่องร่องประมาณ30 วา
30 วาก็ตกประมาณงานหนึ่ง
ประมาณงานหนึ่งรวมแล้วงานหนึ่ง
กะเพราหนึ่งงานเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวลองฟังนะครับว่าสิ่งที่พี่เขาปลูกกะเพราเนี่ยหนึ่งงานได้อะไรบ้างครับพี่
หนึ่งงานผมจะตัดอยู่ประมาณวันละ30-40 โล
วันละ3 ถึง 40 โล
ตอนนี้กะเพราถูกผมขายประมาณ30-40 บาท
กิโลหนึ่ง30 ถึง 40 บาทนะวันหนึ่งก็ตัดประมาณ34
ใช่
โลเฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณ 1,000 บาท
1,000 บาทต่อวันใช่
วันละพัน
ใช่ใช่
ฮะเดี๋ยวพี่ปลูกกะเพราแค่งานเดียว
ใช่
ขายได้วันละพัน
วันละพัน
พี่เดือนหนึ่งมี30 วันก็ 30,000นะ
ประมาณนั้นประมาณ30,000
แล้วปลูกครั้งนึงเก็บได้นานแค่ไหนพี่
เอาแบบนั่นๆเลย2-3 เดือน
3 เดือนเดือนละ 30,000 3 3 90,000ครับจริงเหรอพี่
90,000 จริง
พี่ปลูกกะเพราอย่างเดียวแค่กะเพราอย่างเดียวนะไม่นับตัวอื่นนะ
ไม่ว่ามีพืชหลายชนิดมาก
เพราะว่าที่นี่มีอย่างอื่นด้วยแต่เราเด่นๆก็คือกะเพราของที่นี่เพราะว่ามันหอม
ใช่ หอม เดือนประมาณ
ขอบละ 90,000เดือนละ 30,000
30,000แต่ต้องตัดทุกวันนะ
แล้วเมื่อกี้เราแล้วต้นทุนตกประมาณเท่าไหร่พี่เฉลี่ย
ต้นทุน เฉพาะกะเพรานี่มันเฉลี่ยยากเพราะผมจ้างแรงงานคือทั้งวัน
อ๋อก็คือเรามีค่าแรงงานด้วยมีอะไรด้วยตกเฉลี่ยแล้วแรงงานเราตกประมาณสักเบ็ดเสร็จรวมค่าปลูกค่าอะไรดูแลเบ็ดเสร็จสักอย่างเนี่ยเราขายได้ 90,000 เนี่ยหักออกไปหักต้นทุนไปสักเท่าไหร่พี่
ประมาณ 20,000นะค่าแรงด้วยค่าดูแลรักษาด้วยประมาณ 20,000
20,000 โถเฉลี่ยไปละ 3 เดือน 70,000น่ะ
70,000
นี่คือกำไรนะ3 เดือน 70,000เขาบอกว่าไม่รวมค่ากินนะคือกำไรที่เราปลูกกะเพรา1งาน3 เดือน 70,000
แต่ถ้าเราทำสวนแบบเก่าๆ
เป็นไงพี่
พี่ จะอยู่ได้ประมาณหักเบ็ดเสร็จแล้วจะอยู่ประมาณ20,000นั่นแหละ
วิพี่พอพี่มี JP ปุ๊บมันได้เยอะกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ใช่เพราะว่าได้ GP ปุ๊บเราได้ไปขายเองด้วยไปส่งตรงกับบริษัท
กว่าจะมีวันนี้ได้กว่าจะได้ 70,000เนี่ยมันมีเรื่องราวก็คือตั้งแต่ลองผิดลองถูก
ใช่ใช่
ยกระดับทำมาตรฐาน
ใช่
วิ่งหาตลาด
ใช่
โอ้กี่ปีแล้วพี่ที่ทำมาตรงนี้ตั้งแต่เริ่มเข้าตลาดเนี่ย
ผม ขายผักนี่ของ GP มาประมาณ4 ปี 5 ปี 4 ปี 4 ปี
ระยะเวลานะครับก็ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนี่พี่ผ่านมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ใหม่ๆมันต้องกล้าลองเปลี่ยนชีวิตอะถ้ามาทำดั้งเดิมทำปุ๊บพ่อค้ามารับอยู่หน้าสวนอันนี้คือชีวิตง่ายๆมันก็จะได้แบบง่ายๆง่ายๆอยู่กับบ้านง่ายๆแต่มันชีวิตถ้าเกิดผักคนมารับผักหน้าบ้านคนรับผักกำหนดชีวิตคุณนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอาออกไปขายเองเรากำหนดชีวิตตัวเองเราไปตั้งราคาผักเอง
ไม่ต้องออกไปไหน ทำยังไง ใช่ ท่านผู้ชมครับ The Hero Farmer ของเราวันนี้นี่สุดยอดจริงนะผมอยากให้พี่ตู้ครับแบ่งปันกำลังใจให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกร FC ทุกท่านเพื่อนๆทุกท่านนะครับท่านผู้ชมเนี่ยที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยอยากให้กำลังใจเขาหน่อยพี่
การทำมาหากินทำเถิดอะไรที่ถูกขอให้ทำและกล้าลองกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนชีวิตตัวเองถ้าไม่งั้นชีวิตคุณอยู่กับที่พ่อแม่คุณทำมาไงคุณทำมาอย่างนั้นคุณก็จะเหมือนพ่อแม่คุณต้องดั้งเดิมคุณไม่มีแบบก้าวหน้าขึ้นคุณจะเป็นพื้นของคุณตลอด
ฟังแล้วได้พลังอ่ะ คือมันคนเรามันต้องก้าวไปข้างหน้าพี่
ต้องกล้าทำ
ต้องกล้าทำ
ของทุกสิ่งเราทำไม่เป็นหรอกต้องลองทำ
ต้องลองทำ
ใช่
ต้องทำ
ต้องทำ แล้วจะเห็นผลประโยชน์จะเห็นรายได้จะเห็นอะไรเราจะอยากทำทุกวัน
นี่ครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันกำลังใจนะครับให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็มีความรู้สึกอย่างนี้นะหนึ่งเลยเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมเห็นพี่ตู้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่เป็นเกษตรกรธรรมดาละ แต่เป็น เกษตรกรที่ถูกยกระดับต้องคิดต้องทำ
คิดแล้วต้องทำ
ต้องเปลี่ยน
ใช่อย่าคิดว่าทำไม่ได้
ห้ามคิดว่าทำไม่ได้ต้องคิดว่าทำก่อนได้ไม่ได้ไม่รู้แต่กูทำก่อน
ทำก่อน ใช่ทำความก่อน
ถ้าเจ็บเป็นไงพี่
เจ็บก็คือว่ามันเป็นต้นทุนของเราเราไม่ต้องไป
ประสบการณ์
ประสบการณ์ใช่
เอ้ย
เป็นต้นทุนของเรา
พี่
เราก็ต้องแก้ไขไปจนกว่าไปได้ไออาชีพนี้ไปไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะอะไรถึงทำไม่ได้
นี่ไงผมปิดคลิปไม่ลงจริงๆเลย <laughs> เพราะว่าเนี่ยมันคือมันเป็นอะไรที่แบบมันหนามากเลยนะ
ใช่
ถ้าเราทลายกำแพงนี้ได้นะพี่เกษตรกรไปได้ไกลนะ
มัน เกษตรกรนี่ถ้าอาชีพเกษตรนี่มันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะไม่กล้าทำไม่กล้าลองไม่กล้าอะไรลองทำก่อน
อ๋อ งั้นเดี๋ยว วันนี้พี่ผมจะมีประกาศนียบัตรนะครับมามอบให้พี่ในฐานะเป็น Hinota The Hero Farmer
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราไปมอบประกาศนียบัตรให้พี่เขาก่อนนะครับครับวันนี้ก็ขอมอบประกาศนียบัตรให้กับพี่ตู้นะครับในฐานะเป็น
ครับผม ครับผม
Hinota The Hero Farmer ของเรานะครับขอบคุณพี่มากครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้คอนเทนต์นี้ไว้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ขอหัวใจให้กำลังใจผมด้วยนะครับเราจะได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้เราจะไปตามหา The Hero ของเราต่อไปอีกใน EP ต่อๆไปนะครับครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับพี่ตู้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย